สูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ 3 2 1ไป ไปไป ไปดันไป ยึกยึกจักจักแต่ก็ไปได้ สุดยอด เขาเมฆไป
ไปเด้อเว้ย
3 2 1ไป
ไป
ดันไป
ดันไปลูกมันได้
ดัน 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 สุดยอดของลำตัว สุดยอดของการเดินทาง เนียน